สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมารีวิว Toyota Altis นะคะ เข้าใหม่นะคะ มีหลายคันมากๆเลย ลูกค้าที่กำลังมองหา Altis โฉมใหม่หน้าใหม่นะคะ แนะนำตัวรถที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ มีรถให้เลือกนะคะ เยอะมากๆเลย มาที่คันแรกนะคะ ป้ายทะเบียน 7กไก่สบริสี4424 นะคะ กระจังหน้าก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะคะ เป็นโฉมใหม่ คันนี้นะคะ ได้รถปี เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ ได้รถปี 2018 นะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 515,000 บาทนะคะ เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะ ถ้าลูกค้าอยากรู้ว่าเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่นะคะ ติดต่อมาหาเอิญผ่านเบอร์ที่หน้าจอได้เลย พาชมหน้าคันของคันนี้กันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เอิญกระซิบบอกลูกค้าก็ได้ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 55,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง คันนี้นะคะได้ยางนะคะ ปีใหม่เช่นเดียวกันนะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวน็อต5รูแบบนี้เลย ตัวแม็กไม่มีชำรุดนะคะ ไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวเลยนะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ Duo VVTi นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดฟิล์มให้ลูกค้ารอบคันเรียบร้อยเลย เอิญจะมาอัปเดตให้ลูกค้าดูนะคะสำหรับรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่งเลยก็ว่าได้ มาพร้อมกับที่จับปิดเปิดรถนะคะ ด้านนอกด้านในนะคะ ก็คือปิดอัตโนมัติเลย เป็นกุญแจรีโมทเช่นเดียวกัน กระจกเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอน ยางเส้นที่2นะคะก็ได้ปี 18 นะคะ สัปดาห์ที่ 31 เป็นยางของดันลอปเหมือนกัน ตัวนี้นะคะ ตัวน็อต5รูนะคะ เดิมๆเลยนะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานเลย เช่นเดียวกัน โครงสร้างเดิมทั้งคันเลยนะคะ เป็นรถที่พร้อมใช้งานน่าขายนะคะ ไม่เคยชนหนักมาอย่างแน่นอน ถัดมานะคะ ไฟท้ายด้านหลังเป็นไฟแบบ LED มาพร้อมกับ Corolla Altis นะคะ เครื่อง 1.6G โลโก้ Toyota ด้านหลังแบบนี้เลย ป้ายทะเบียน 7กไก่สบฤษี4424 แบบนี้เลยนะคะ สีบรอนเงินเลยนะคะ วันนี้ให้ดูจุๆเลย สีบรอนเงิน เยอะมากๆค่ะลูกค้าค่ะ พาชมภายในนะคะ ภายในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจเลย บอดี้ด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้รถสักคันที่ราคาถูกนะคะ อะไรถูกแนะนำ Toyota Altis คันนี้เลยนะ ชมภายในกันนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน1ฝั่งมาพร้อมกับจอนะคะ ที่ได้เป็นปุ่มสัมผัสแล้วก็ตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์หมุน เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเป็นเกียร์ก้านนะคะ ชมด้านในที่เขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนที่จอนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตรงแอร์นะคะ ตัวแอร์อันนี้เป็นทรงกลมเรียบร้อยเลย มาดูคันที่2กันดีกว่านะคะ อยู่ที่เพชรยนต์นะ คันที่2นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ป้ายทะเบียน 5กไก่ลอลิง 4281 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพ ได้ไฟนะคะ multi-reflector กระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ แบบนี้เลยเป็นโฉมใหม่เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 500,000ไม่ใช่นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 114,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ได้รถปี 2016 นะคะ ที่เป็นปลายปีนะ แต่ว่าโฉมเขาเหมือนกันเลย คันนี้นะคะได้เป็นตัวท็อปเช่นเดียวกันนะคะ เป็น 1.6G กระจกเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ราคาก็ถือว่าย่อมเยามากๆ แล้วก็ถูกมากๆเลยนะคะ ได้รถปี 16 ปลายปีนะ คันนี้นะคะได้ยางปี 19 นะคะ สัปดาห์ที่ 46 นะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆเลยนะ ดอกยางก็ยังแน่นๆนะคะ ใช้งานได้อีกปีกว่าเลยนะ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ เป็น LED นะคะ แล้วก็โลโก้นะคะของ Corolla Altis เครื่อง 1.6G สนใจคันนี้แคปป้ายทะเบียนนะคะ มาสอบถามเอิญทางไลน์ได้เลยนะคะ อยากจะดูส่วนไหนของตัวรถคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกนะคะ ก็ติดต่อเอิญได้เช่นเดียวกัน พาชมภายในกันเลยดีกว่าค่ะ ภายในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเบจแบบนี้เลยนะคะ บอดี้ด้านในก็กว้างขวางนะคะ เป็นเครื่อง 1.6 ตัว G ตัวท็อปด้วยนะ ลูกค้าขาคือดีมากเลยนะสำหรับคันนี้ได้กระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งนะคะสำหรับคนนั่งด้านหลังนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มให้ลูกค้ารอบคันเช่นเดียวกันพวงมาลัย multifunction หนึ่งฝั่งนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ราคาถูกนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ถูกจริง ๆนะคะ 445,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าที่อยากได้รถที่ไม่ซีเรียสเลขไมล์นะคะ แต่ถ้าเกิดไมล์140,000ก็ถือว่าไม่เยอะนะ เพื่อตัดสินใจอีกหนึ่งคันนะคะ แต่อย่าตัดสินใจนานนะ เพราะว่าตัวรถนะคะ ที่นี่มีเซลล์ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ สามารถที่จะขายได้ตลอดเวเลย ถัดมานะคะ คันที่ 3 คันนี้นะคะ ป้ายทะเบียน 8กไก่ชเชอ6775 นะคะ ป้ายกรุงเทพเช่นเดียวกัน คันนี้ก็เปลี่ยนโฉมแล้วนะ กระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะ ไฟ multi-reflector นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 495,000 บาทนะคะ ได้ปี 2018 เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 135,000 บาทนะคะ การประมวลราคาของรถแต่ละคันนะคะ ประมวลจากเลขไมล์นะคะ แล้วก็สภาพของตัวรถทุกคันเลยนะ ตัวนี้นะคะได้ยางของดันลอปนะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อต5รูแบบนี้เลย เครื่องยนต์ Dual VVTi นะคะ ติดตั้งไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเรียบร้อยเลยนะ คันนี้ได้ปี 18 นะคะ เป็นเครื่องเบนซิน มาพร้อมกับตัวกุญแจนะคะ ที่เป็นกุญแจรีโมทเช่นเดียวกันนะคะโตโยต้าเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ สีภายในก็เป็นสีเดียวกันเช่นเดียวกัน ไฟท้ายด้านหลังนะคะก็ แบบเดียวกันเลยนะคะ Corolla Altis นะคะเครื่อง 1.6G แต่ให้ลูกค้าเห็นกันเลยนะคะว่าทุกซอกทุกมุมของคันนี้นะคะ อยากจะเห็นมุมไหนของคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อเอิญมาได้นะคะ ผ่านทางไลน์ได้เลย คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจแล้วก็ราคาถูกด้วย ภายในคันนี้ก็เป็นสีเบจเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนใหญ่ Corolla Altis นะคะจะเป็นสีเบจแบบนี้เลยนะ แต่ว่าการันตีนะคะว่าตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอน และที่สำคัญว่าตัวรถไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะ ส่วนใหญ่เป็นรถจากหน่วยงานนะคะ ที่ปลดระวางมานะคะ รถหน่วยงานข้อดีก็คือเขาเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเลยนะคะสำหรับทุกคันเลยนะ 495,000 บาทนะคะ ถัดมาคันนี้เลยนะคะ ก็เป็นเครื่อง 1.6G Toyota Altis เช่นเดียวกันนะคะ เป็นปี 18 เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 30,000 ไม่ใช่นะคะ 82,900 กิโลเมตรนะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ได้เครื่อง 1.6G ตัวท็อปเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ได้ไฟนะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าโครเมียม 2 เส้น ป้ายทะเบียน 7กไก่ดอเด็ก 4450 นะคะ ถูกใจคันไหน แคปป้ายทะเบียนนะคะ มาสอบถามเอิญเพิ่มเติมได้เลยนะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นรีโมทหมดเลยนะคะ ทั้ง 4 คันที่เอิญรีวิวนะคะ Toyota เดิมแท้นะคะ จากโรงงานกระจกเดิมๆเลย เพื่อการันตีนะคะ ว่าตัวรถ ไม่เคยโดนชนหนักอย่างแน่นอน มาที่ตัวยางนะคะ คันนี้ได้ยางของดันลอปนะคะ ปี 20 นะ สัปดาห์ที่ 28 นะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน รีวิวแบบรวดเร็วเลยนะคะ สำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ Corolla Altis นะคะ เครื่อง 1.6G ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะ แล้วก็คันนี้มีกล้องถอยติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย มีกล้องให้ด้วย ถัดมานะคะสำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่ดีแล้วก็น่าใช้งานด้วยนะคะ สำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นในส่วนของเบาะหนังสีเบจนะคะ ทั้ง 4 คันนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจเลยนะ แบบที่ลูกค้าเห็นแบบนี้เลยนะคะ เหมือนกันทุกคันนะคะ แต่อยู่ที่ลูกค้าอยากจะเข้ามาดูตัวไหนเพิ่มเติมได้เลยนะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ให้กับลูกค้าเลย สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถ Toyota Altis นะคะ เครื่อง 1.6G นะคะ ปี 18 ไม่ว่าจะเป็นปี 16 ก็มีนะคะ ราคาแต่ละคันนะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆเลย สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากจะเข้ามาชมตัวรถจริงนะคะ บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรี เข้ามาชมตัวรถจริงหรือติดต่อเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์นะคะ ผ่านเบอร์นี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ